สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ไฮ่ข้าวโพดพี่น้อง อยู่ไร่ข้าวโพดครับ นี่ แปลงข้าวโพดของเฮา พุ้นครับ แต่พุ้น ที่สามเดือนแล้วล่ะพี่น้อง กลางเดือนนี้ก็สามเดือนแล้วล่ะข้าวโพด ข้างในแห้งนะ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับ พู้นยาวไปฮอดพู้นพี่น้อง ฮอดถังสีฟ้าทางพู้น มารอเบิ่งข้าวโพดพี่น้อง เอาบรรยากาศไฮ่ข้าวโพดมาให้เบิ่ง กับแดดยามแลง ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ